รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชีวิตและสุขภาพค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าเรามีความเชื่อผิดๆนะคะ เกี่ยวกับโรคจิตกันมากเลย เพราะบางคนนะคะพอมีอาการแล้วค่ะ ก็ไม่กล้าที่จะไปพบกับจิตแพทย์ เพราะว่ากลัวคนอื่นจะหาว่าเป็นบ้านั่นเอง และก็จะทำให้คุณนั้นปล่อยจนอาการมันรุนแรงมากยิ่งขึ้น และก็ส่งผลจนถึงกระทบต่อคุณภาพชีวิตในการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าปัจจุบันนี้นะคะโรคจิตเภทเนี่ยถือว่าเป็นโรคที่เราสามารถพบเจอได้บ่อยมากยิ่งขึ้น ถ้าเทียบเป็นประมาณนะคะก็จะอยู่ที่ประชากรทั่วไป 100 คนค่ะ เราจะพบเจอผู้ที่เป็นโรคนี้หรือเคยเป็นโรคนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 0.3 ถึง 1 คนเลย และก็ถ้าเฉลี่ยแล้วในทุกๆปีค่ะ จะมีผู้ป่วยเกิดใหม่เพิ่มใหม่นะคะมากขึ้น 1 คนต่อจำนวนประชากร 10,000 คนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นโรคจิตเภทนะคะถือว่าเป็นโรคที่เราควรจะมาทำความเข้าใจนะคะ ทั้งแนวทางและก็การรักษากันให้มากขึ้น วันนี้เราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงทรัพย์สิดีเกิดประกอบ จิตแพทย์ประจำสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยามาร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะคุณหมอคะโรคจิตเภทคือกลุ่มอาการของโรคจิตชนิดหนึ่งถูกต้องหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อาการนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โรคจิตเภทเนี่ยก็คือเป็น กลุ่มอาการของโรคจิตซึ่ง
ค่ะ
เป็นความผิดปกติที่เกิดจากความคิดนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีความคิดที่ผิดปกติ และก็มีการรับรู้ที่ผิดปกติไปแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นพฤติกรรมการแสดงออกที่มันผิดปกติไปค่ะ
ค่ะสามารถแบ่งเป็นประเภทได้ไหมคะสำหรับโรคจิตเภท
ค่ะถ้าเราแบ่งตามประเภทของลักษณะอาการเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ เราดูจากลักษณะของอาการ เราเรียกว่าเป็นลักษณะอาการทางด้านบวกกับอาการทางด้านลบ แต่ไม่ได้หมายถึงบวกลบแบบในความหมายของคนทั่วไป
ว่าบวกคือดีลบคือไม่ดี
ใช่ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ แต่ว่า อาการในด้านบวกหมายความว่าคนไข้เนี่ยมีอาการต่างๆที่มากเกินกว่าคนทั่วๆไปเขามีกัน
อ๋อ
ค่ะ เราเรียกว่าอาการทางด้านบวก ซึ่งอาการทางด้านบวกก็อย่างเช่น ในเรื่องของความคิดค่ะ
ค่ะ
ก็ ความคิดเนี่ยมักจะมีความ หลงผิดหรือมีความเชื่อแบบผิดๆนะคะ ลักษณะที่มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงค่ะ นอกจากนั้นก็อาจจะยังมีลักษณะของการรับรู้ที่ผิดปกติค่ะ ก็คืออาจจะเกิดเป็นเขาเรียกว่าประสาทหลอนขึ้นมา อย่างเช่นมีอาการหูแว่วหรือเห็นภาพหลอนค่ะ
ค่ะ โอ้
นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะของ ความคิดแบบฟอร์มความคิดที่ไม่เหมาะสมเนี่ยค่ะ อย่างเช่นว่า ลักษณะความคิดที่แสดงออกมาเป็นการพูดเนี่ยพูดแล้วไม่เป็นเรื่องเป็นราว เหมือนคนฟังก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
ไม่มีความเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะ เป็นอาการทางด้านบวกในแง่ของ พฤติกรรมที่ผิดปกติค่ะ การแสดงออกของอารมณ์เนี่ยก็ไม่สมเหตุสมผล
อืม
ค่ะ นอกจากนั้นก็อาจจะมี การแสดงออกของอารมณ์ที่มันอาจจะมากเกินไป
ค่ะ
แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่สอดคล้องกับเรื่องราว
อ๋อ
ค่ะ
อยากให้คุณหมอขยายความถึงอาการของผู้ที่ป่วยเป็นโรคจิตเภทเผื่อ ผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่อาจจะได้รับรู้ว่าคนในครอบครัวเรามีใครเข้าข่ายที่จะเป็นโรคจิตเภทบ้างมีอาการเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะเล่าขยาย ความของอาการเนี่ยหมอจะพูดถึงอาการทางด้านลบนิดนึงก่อน
อาการ อ๋อ
เมื่อกี้เราพูดด้านบวก
เมื่อกี้เราพูดถึงด้านบวกไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงด้านลบกันบ้าง
ใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้อาการด้านลบก็หมายความว่า คนไข้เนี่ยมีอาการดังต่อไปเนี้ยน้อยกว่าคนทั่วๆไปที่ควรจะมีกัน
อืม ค่ะ
เราก็เลยเรียกว่าเป็นอาการด้านลบ
ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างเช่นว่า คนไข้เนี่ยจะขาดความกระตือรือร้น ขาดแรงจูงใจในการ
อืม
ดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็การแสดงออกของอารมณ์อาจจะน้อยเกินกว่าปกติ อย่างเช่นว่า ไม่ยินดียินร้ายอะไรกับเรื่องต่างๆเลยค่ะ
ค่ะ
หรือว่า บางครั้งเนี่ยคนไข้ก็จะขาด ทักษะในการเข้าสังคม เก็บตัวแยกตัวมากขึ้นแบบนี้ค่ะ
อืม
เรียกว่าอาการทางด้านลบ
ค่ะอันนี้ก็คือ โอ้อันนี้คือคร่าวๆที่คุณหมอบอกมานะคะทางด้านบวกแล้วก็ด้านลบทีนี้มาให้คุณหมอได้ขยายความอาการอย่างที่ได้บอกไปในเบื้องต้นนะคะว่าคุณจะมีวิธีการสังเกตยังไงมันจะมีอาการอะไรออกมาบ้างสำหรับผู้ป่วยจิตเภทภายในครอบครัวของเรา
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดู อาการแยกย่อยออกไปเนี่ยก็จะสังเกตได้ คร่าวๆดังต่อไปนี้นะคะอันแรกก็คือว่า
ค่ะ
ผู้ป่วยโรคจิตเภทเนี่ยก็คือว่าจะสามารถรับรู้ความเป็นจริง ค่ะได้บกพร่องต่างจากคนปกติไป
ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างเช่นว่าคนไข้เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะ เหมือนกับว่าหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของตัวเอง
โอ้
โลกที่ไม่ใช่โลกแห่งความจริงแต่ว่าเขาเนี่ยเข้าไปในอยู่ในโลกของเขา แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าอาจจะแสดงออกมาให้เราเห็นว่าเอ๊ะบางครั้งคนไข้ก็ทำพฤติกรรมแปลกๆหรือมีทำพฤติกรรมซ้ำๆอะไรอยู่คนเดียวหรือว่าบางครั้งคนไข้ก็จะแสดงออกมาในลักษณะที่ว่ามีความสับสนทางด้านความคิดแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือว่าหลุดออกไปจากโลกความจริงไปแล้ว
อืมอืม
นะคะ นอกจากที่หลุดออกไปจากโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางครั้งคนไข้ก็จะมีลักษณะความคิด ที่มันผิดปกติไปเราเรียกว่าเป็นความคิดหลงผิด
ค่ะ
ก็คือว่าคนไข้เนี่ยจะมีความเชื่อปักใจเชื่อในเรื่องที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง
อ๋อ
และมันไม่ได้เป็นอยู่จริงตามความเชื่อหรือวัฒนธรรมในสังคมนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า มีคนอาจจะตามปองร้ายเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหอันนี้เราเห็นกันบ่อยเลย
ทั้งที่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในอาการ ที่เขาจะแสดงออกมาใช่ไหมคะ
ของใช่ ค่ะนอกจากนั้นที่เราจะสังเกตเห็นได้อีกก็คือเป็นอาการในเรื่องของการรับรู้ที่ผิดปกติหรือเราเรียกว่าประสาทหลอน
อืม
ค่ะคือบางคนก็อาจจะ รับรู้ได้ถึงสิ่งที่มากระตุ้นโดยที่ไม่มีสิ่งกระตุ้นนั้นอยู่จริงอย่างเช่นว่าบางคนก็ได้ยินเสียง คนมาพูดด้วยเสียงคนมาชวนคุยแต่ว่า
อืม ค่ะ
ความจริงน่ะไม่ได้มีต้นกำเนิดของเสียงนั้นอยู่จริง
อืม
ค่ะเป็นการรับรู้ที่ผิดปกติ ทางด้านเสียงเนี่ยเราเรียกว่าหูแว่วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเห็นภาพ
ค่ะ
ค่ะที่ไม่ได้มีอยู่จริงแต่คนไข้รับรู้มาผิดๆเนี่ยเราก็เรียกว่าเห็นภาพหลอนค่ะ
โอ้
นอกจากนั้นก็ ในเรื่องของการแสดงออกทางด้าน
ค่ะ
พฤติกรรมค่ะเรื่องของอารมณ์ก็คือจะไม่สมเหตุสมผลค่ะ
อืม
ก็บางครั้งก็คือ การแสดงออกของอารมณ์มันก็จะไม่สัมพันธ์กับเรื่องราวที่เล่าอยู่
ค่ะ
อย่างเช่นว่าเล่าเรื่องที่กำลังเป็นเรื่องเศร้าเลยแต่ว่ากับหัวเราะขึ้นมาดูไม่สมเหตุสมผลลักษณะความคิดก็
หัวเราะ โอ้โห
อาจจะฟังดูแล้วไม่รู้เรื่องคือคิดแบบไม่ประติดประต่อไม่เป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอาจจะไม่เป็นเหตุไม่สมเหตุสมผล
ใช่ค่ะคนฟังก็อาจจะเอ๊ะงงนิดนึงว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> โอ้ยงั้นจริงๆมีเพื่อนหลายคนเลยนะคะที่เป็นอย่างนี้ <laughs> คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วนอกจากนี้ยังมีอาการไหนที่บ่งบอกได้อีกไหมคะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ การถดถอยคือ
ยังไงคะ
บางทีก็คนไข้ก็อาจจะมีอาการของเป็นการขยายความอาการด้านลบนะคะก็คือว่าคนไข้ก็อาจจะไม่มีความกระตือรือร้นไม่ค่อยสนใจดูแลตัวเองค่ะแล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจในการที่จะทำ
ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นคนรอบข้างก็จะดูเก็บตัวมากขึ้นค่ะ
อืม
และนอกจากนี้ก็คือในคนไข้ที่เป็นโรคจิตเภทก็อาจจะมีความคิดฆ่าตัวตาย้
โอ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อันตรายอาจจะต้อง คอยสังเกตดูเพราะว่าหลายคนที่เป็นโรคจิตเภทก็อาจจะมี การรับรู้ที่ผิดปกติไปซึ่งก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีความคิดหรือ มีพฤติกรรมบางอย่างที่เป็นการนำไปสู่การวางแผนการฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ฟังคุณหมอพูดแล้วนะคะรู้สึกเลยว่านี่ไม่ใช่โรคที่เราจะมองข้ามกันอีกต่อไปแล้วมันใกล้ตัวเหลือเกินแล้วก็รวมถึงอาจจะทำให้อันตรายถึงแก่ชีวิตด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้แล้วจริงๆสาเหตุหลักๆเลยของการทำให้เราเป็นโรคจิตเภทนี่คืออะไรคะ
สาเหตุของการเกิดโรคจิตเภทเนี่ยคือทางการแพทย์เนี่ยเราเชื่อว่า น่าจะเกิดจากความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสารสื่อประสาทเนี่ยก็คือจะคอยควบคุมให้สมองเนี่ยเกิดการทำงานร่วมกันแล้วก็ประสานงานกันทีนี้พอเกิดการผิดปกติของสารสื่อประสาทไปแล้วเนี่ยก็เลยทำให้การทำงานของสมองเนี่ยมันเสียไปื
อืม ค่ะ อ ม
ค่ะทีนี้ก็เลยทำให้ หน้าที่ต่างๆที่ ว่ามาเนี่ยของสมองเนี่ยมันก็เลยแย่ลงสะท้อนออกมาเป็นโรคให้เห็น
ค่ะ
แต่ที่นี้ถามว่าแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้ สารสื่อประสาทเนี่ยมันผิดปกติไปใช่ไหมคะคือก็ เราเชื่อกันว่าจริงๆแล้ว คงไม่ได้เกิดจากปัจจัยใดแค่ปัจจัยหนึ่งคิดว่าอาจจะเกิดจากหลายๆปัจจัยค่ะมามีผลต่อการทำให้เกิดเป็นสาเหตุของโรคค่ะ
อืม ค่ะอย่างนี้แล้วเราจะสรุปได้ยังไงล่ะคะว่า จริงๆโรคจิตเภทเนี่ยเกิดขึ้นจาก สภาวะร่างกายที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าสภาวะจิตใจที่ไม่สมบูรณ์
เราต้องบอกว่าก็คงจะเป็นทั้งหลายอย่างรวมกัน
อืม
คือว่าด้วยตัวปัจจัยทางกายภาพเอง อย่างเช่นว่าในเรื่องของพันธุกรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะส่งผลให้ มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเพิ่มขึ้น หรือปัจจัยทางกายภาพอย่างอื่น อย่างเช่นว่าความผิดปกติในระหว่างการตั้งครรภ์หรือการมีภาวะแทรกซ้อนหลังคลอดค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่ง แต่นอกเหนือจากปัจจัยทางด้านกายภาพทางด้านตัวร่างกายแล้วค่ะ ก็อาจจะมีปัจจัยทางด้านเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม
สังคมด้านจิตใจเข้ามาร่วมด้วย เพราะว่าคือมีการศึกษาพบว่า บางครั้งคนที่เกิดมาอยู่ในครอบครัวที่มีการเลี้ยงดู ที่ไม่เหมาะสมหรือมีการ ใช้ความรุนแรงการแสดงออกทางอารมณ์ที่มากกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้ คน นั้นๆเนี่ยก็คือเกิดความเครียดสะสมแล้วก็อาจจะทำให้การปรับตัว ของเขาต่อความเครียดเนี่ยไม่ดีด้วยก็คือขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูการเอาใจใส่ด้วยเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่า ไม่ดีหลายๆอย่างรวมๆกันแล้วก็อาจจะทำให้เป็นโรคขึ้นมาได้หรือแม้กระทั่ง อย่างเช่นการไปใช้ยาเสพติดค่ะการ
ค่ะ
หรือว่ามีอุบัติเหตุทางสมองบางอย่างอะไรอืย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลทำให้เป็นโรคได้
อ ม ค่ะอย่างนี้เบื้องต้นเราจะทราบได้ยังไงล่ะคะว่าเราอาจจะเข้าข่ายการเป็นโรคจิตเภทและควรจะมาปรึกษาแพทย์
ก็ดูสังเกตอาการอย่างที่หมอเล่าไปว่าเอ๊ะอาการ พวกนี้มีอยู่หรือเปล่านะอะไรเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้หมายความว่าถ้าคนไข้มีอาการดังนี้แล้วแสดงว่าคนไข้ต้องเป็นโรคจิตเภททันทีเราต้องดูที่ระยะเวลาด้วยค่ะคือคนไข้เนี่ย
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยก็คือจะต้อง มีลักษณะของโรคอาการที่ดังกล่าวที่ว่ามาเนี่ยแบบค่อยเป็นค่อยไปมาก่อนแล้วก็ต้องเป็นอยู่นานต่อเนื่องเกิน 6 เดือนขึ้นไป
ค่ะ อืม
แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่มี อาการของโรคเด่นชัดเนี่ยก็คือจะต้องยาวนานเกินกว่า1 เดือนขึ้นไปหมายถึงว่าที่เห็นโรคชัดๆเลยเนี่ยต้องมีเป็นเดือนนะแต่ว่าถ้าโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเขาต้องเป็นมานานเกินกว่า6
อ๋อ ค่ะ อืม
เดือน เราถึงจะถือว่าคนนี้เป็นโรคจิตเภทแล้วก็ควรที่จะ
อ๋อ ค่ะ
ต้องทำการรักษา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ามาตรวจและมาพบแพทย์และโอเคเป็นจิตเภททีนี้เราจะมีแนวทางรักษาแบ่งออกเป็นประเภทยังไงบ้างล่ะคะ
การรักษาเนี่ยก็ ประกอบด้วยหลายด้านค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการรักษาโดยการใช้ยานะคะด้านที่1แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นการรักษาทางด้านของจิตสังคมค่ะทีนี้เราก็พูดถึงการรักษา
อืม ใช้ยา
ด้านที่1ก่อนค่ะ
ค่ะ
โดยการใช้ยาก็ ถือว่าการรักษาโดยการใช้ยาเนี่ยเป็นการรักษาหลักเลยก็ว่าได้
อืม ค่ะ
ของโรคจิตเภทก็คือถือว่าสำคัญมากค่ะ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยการรักษาโดยการใช้ยาเนี่ยก็ มียาให้เลือกหลายอย่างมีทั้ง
อืม
ยาประเภทที่เป็นยาในกลุ่มเก่าแล้วก็ยารักษาโรคจิตในกลุ่มใหม่
ค่ะ มันแตกต่างกันยังไงคะระหว่างกลุ่มเก่ากับกลุ่มใหม่
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็นยารักษาโรคจิตในกลุ่มเก่าเนี่ยเราก็จะ เน้น การออกฤทธิ์ของยาเนี่ยก็จะเน้นไปที่ตัว ตัว receptor นะคะของสารสื่อประสาท
ค่ะ
ค่ะ ในบางตัวซึ่งเฉพาะเจาะจงเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการรักษาอาการทางด้านบวกที่เราว่ามา
ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเป็นยากลุ่มใหม่เนี่ยก็คือจะ ออกฤทธิ์ต่อสารสื่อประสาทหลายตัวมากขึ้นดังนั้นก็คือมันจะมีผลต่อการรักษาในทั้งเรื่องของอาการทางด้านบวกและด้านลบ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอาการข้างเคียงล่ะคะจากการรักษาด้วยยา
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะคือผู้ป่วยบางคนก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงจากการรักษาด้วยยาอย่างเช่นว่ามีลักษณะของการเคลื่อนไหว
โอ้ ค่ะ
ค่ะที่ผิดปกติไปบางคนกินยาไปแล้วอาจจะมี
อืม
มือสั่นตัวแข็งลิ้นแข็งรู้สึกกระวนกระวายกระสับกระส่ายค่ะซึ่ง
อืม
ผลข้างเคียงพวกนี้สามารถที่จะ รักษาให้หายได้โดยการปรับยาค่ะคือมันอาจจะไม่ใช่เป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นตลอดค่ะ
ซึ่งตรงนี้ตัวของคนไข้เองก็ต้องช่วยคุณหมอตรวจดูตัวเองด้วยสังเกตอาการตัวเองด้วยว่ามันมีอาการอะไรเกิดขึ้นบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือการรักษาอย่างที่หนึ่งนั่นคือการใช้ยา
ค่ะ
ต่อมาอย่างที่สอง
ค่ะ ในเรื่องของการรักษาโดยการใช้ยาเนี่ย ก็จะมีเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของการรักษาด้วยไฟฟ้า
ค่ะ โอ้
คือในกรณีที่ผู้ป่วยโรคจิตเภทที่มีอาการรุนแรงนะคะหรือว่ามีความคิด อยากฆ่าตัวตายที่รุนแรงหรือไม่ยอมกินข้าวเลยทำยังไงก็ไม่กินไม่กินไม่นอนไม่อาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรารักษาโดยการใช้ยาอย่างเต็มที่แล้วด้วยระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ โรคก็ยังไม่ดีขึ้นเราก็อาจจะพิจารณารักษาด้วยไฟฟ้าแต่เป็นการใช้กระแสไฟฟ้าปริมาณขนาดต่ำมากค่ะ
อืม ค่ะ
ผ่านเข้าไป ที่บริเวณขมับทั้งสองข้างผ่านเข้าไปทางสมองแล้วก็
อ๋อ อืม
จะช่วยไปให้เกิด การปรับสารสื่อประสาทในสมองแล้วก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้นแต่เป็นการรักษาที่ปลอดภัย
ค่ะไม่ได้น่ากลัวแบบที่เราเคย
ค่ะ ใช
ดูในห่นัง
ไม่ได้น่ากลัว
ที่โอ้โหน่ากลัวมากเลย
ค่ะ ไม่มี อันตรายต่อสมองและร่างกายค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้นี่ถือว่าเป็นการรักษาขั้นสุดหรือยังคะสำหรับการที่เลือกใช้รักษาด้วยไฟฟ้า
ก็ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงค่ะ
อืม
แต่นอกเหนือจากการรักษาด้วยยาหรือการรักษาด้วยไฟฟ้าแล้วก็คือยังต้องมีการรักษาในเรื่องของ ด้านจิตใจและก็ด้านสังคมร่วมด้วยค่ะ
แล้วนี้เราจะรักษาเขาได้ยังไงล่ะคะสำหรับด้านจิตใจกับสังคม
ค่ะ ในด้านของจิตใจเนี่ยก็
ค่ะ
อันแรกก็คือต้อง เรา ก็คือว่าเราดูที่ผู้ป่วยก่อน คือนอกจากที่เราจะให้ความรู้ผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคแล้วเนี่ยการประคับประคองจิตใจของผู้ป่วยก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าบางทีผู้ป่วยป่วยด้วยโรคนี้ก็สร้างความวิตกกังวลความเครียดให้กับผู้ป่วยได้ค่ะ
ค่ะ
การให้การประคับประคองจิตใจ การให้คำแนะนำค่ะ การให้ความช่วยเหลือ ให้ความเข้าใจผู้ป่วยอะค่ะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยอาการดีขึ้นค่ะ
สรุปแล้วโรคจิตเภทเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมคะคุณหมอ
ก็ การรักษา โรคจิตเภทนี่อาจจะต้องกินยา ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ซึ่งบางทีก็อาจจะหลายปีค่ะ
ค่ะ โอ้
แต่ว่าถ้าเกิดว่ากินยาไปแล้วอาการก็จะดีขึ้นในหลายๆคนร่วมกับการรักษาทางด้านจิตสังคมด้วยค่ะ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
ค่ะคนในครอบครัวถือว่า มีส่วนร่วมในการที่จะทำให้คนไข้นั้นอาการดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็มีส่วนอย่างมากค่ะ เพราะว่าที่สำคัญเลยก็คือว่า
ยัง ค่ะ
ในช่วงแรกที่คนไข้อาการเยอะเนี่ยบางครั้งคนไข้ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ 100% ดังนั้นก็อาจจะเป็นหน้าที่ของญาติหรือว่าเป็นความช่วยเหลือของญาติจะเป็นส่วนใหญ่ในการที่จะช่วยดูแลเรื่องการจัดการกินยาเรื่องการพามาพบแพทย์ตามนัดค่ะแล้วก็คอยสังเกตพวกอาการข้างเคียงต่างๆค่ะ
ค่ะ
และนอกจากนั้นก็คือว่าที่หมออยากเน้นก็คือว่าเรื่องของทัศนคติค่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่าญาติเนี่ยมีทัศนคติที่ดีมีความเข้าใจผู้ป่วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นผลจากการเป็นโรคไม่ได้เกิดจากการที่ผู้ป่วยแกล้งหรือว่าต้องการสร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าญาติเข้าใจมีทัศนคติที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันการเห็นใจกันมันก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ
และสำหรับบุคคลรอบข้างล่ะคะกำลังใจกับความเข้าใจสำคัญกับผู้ป่วยขนาดไหน
ค่ะ ก็สำคัญเช่นกันค่ะเพราะว่าความเข้าใจ การให้กำลังใจก็จะเป็นตัวผลักดันให้คนไข้เนี่ยได้รักษาเต็มที่
ค่ะ
เนาะแล้วก็เขาก็อาจจะมีโอกาสได้กลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวคนไข้และตัวคนไข้ก็จะมีความสุขค่ะ
แล้วอย่างในกรณีที่บางทีเนี่ยเคยได้ยินมาค่ะบางเคยมีเพื่อนที่มีญาติเป็นผู้ป่วยจิตเภทแต่ปรากฏว่าเขาไม่ยอมกินยาที่คุณหมอให้มาไม่ยอมไปรักษาไม่ยอมไปตรวจ
ค่ะ
เราจะสามารถช่วยกระตุ้นให้เขาไปพบแพทย์หรือว่าทานยาตามที่หมอสั่งได้ยังไงบ้างคะ
ก็ จริงๆแล้วก็อย่างที่หมอกล่าวไปก็คือว่า อาจจะต้อง ฝากญาติช่วยดูค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนไข้ถ้าเกิดว่าอาการยังไม่ดีพออาจจะไม่ร่วมมือรักษา ค่ะถ้าเกิดว่าญาติเนี่ยมีปัญหา อย่างเช่นว่าคนไข้ไม่ทานยาหรือไม่ไปตามนัดก็อาจจะเป็นตัวญาติแทนคือเป็นตัวญาติไปพบหมอแทน
พบหมอแทน
ใช่ค่ะแล้วก็ไปปรึกษากับหมอดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเพราะว่าเราก็ อาจจะมีคำแนะนำ การช่วยเหลือที่ดีกว่าญาติจะปล่อยผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือถ้ามีปัญหา ติดขัดอะไรก็คืออยากให้ญาติ พาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลแต่ถ้าผู้ป่วยไม่ยอมไปก็คืออยากให้ญาติ ไปปรึกษาใช่ไปปรึกษาเองแล้วก็
ไปพบเอง
จะได้ดำเนินการช่วยเหลือต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างนี้คุณหมอมีคำแนะนำไหมคะสำหรับญาติๆที่ตอนนี้ผู้ป่วยอาจจะไม่ยอมรับประทานยา มีแบบว่าวิธีการเกลี้ยกล่อมหรือพูดยังไงให้เขายอมกินยาหรือมีแบบทริคเทคนิคอะไรบ้างไหมคะเผื่อบางคนกำลังถอดใจอยู่ตอนนี้ที่บ้านมีคนป่วยแต่ดื้อเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ ก็คงจะต้องอาศัยของเรื่องของ พื้นฐานของความเข้าใจนะเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความรักความผูกพันกันอยู่แล้วเป็นพื้นฐานเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจกันไปบ้างมีอคติกันไปบ้างก็เลยทำให้ บางครั้งพูดกันยากอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าญาติพยายามใช้ความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจคนไข้อะค่ะแล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมเขานะไม่พูดตำหนิติเตียนแล้วก็พยายามให้กำลังใจเขาเนี่ยค่ะหลายรายก็ดีขึ้นค่ะหลายรายก็ยอมมารักษา หลายรายก็เกลี้ยกล่อมก็พามาได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า อาการหนักจริงๆเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่มาก็อาจจะต้องมาปรึกษากันอีกทีกับทางทีมที่โรงพยาบาลว่าจะเอาอยัางไงค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณหมอฝากไว้หน่อยดีกว่าค่ะสำหรับ คนในปัจจุบันที่อาจจะรู้สึกว่าการมาพบจิตแพทย์จะถูกมองว่าเป็นคนบ้าทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะการมาพบแพทย์ได้ทันเวลาท่วงทีก็อาจจะทำให้คุณนั้นนะคะหายจากอาการ เป็นโรคจิตเวชได้นะคะเดี๋ยวให้คุณหมอนะคะฝากไว้หน่อยละกันสำหรับคนที่ไม่กล้ามาพบแพทย์
ค่ะก็จริงๆแล้วการมาพบจิตแพทย์ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีอาการทางจิตหรือว่ามีอาการที่รุนแรงค่ะจริงๆแล้ว ปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ย เป็นเรื่องที่สามารถพบได้ทั่วไปค่ะดังนั้นก็คือถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจ ชีวิตประจำวันเนี่ยรู้สึกเอ๊ะมันเสียไปจากเดิมคุณภาพชีวิตเราตกลงไปจากเรื่องของอารมณ์ใจคอเรื่องของจิตใจค่ะก็สามารถที่จะมาปรึกษาจิตแพทย์ได้ค่ะไม่ต้องรอให้เป็นเยอะค่ะ
เอาละค่ะการได้พูดคุยกับคุณหมอในครั้งนี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจนะคะแล้วก็ เห็นอกเห็นใจกับผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภทมากขึ้น และก็หวังว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภทก็น่าจะสบายใจมากขึ้น และคนในครอบครัวก็น่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าโรคจิตเภทเนี่ยสามารถบำบัดให้หายได้เพียงแค่คุณมาพบจิตแพทย์เท่านั้นเองแหละค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะแพทย์หญิงทรัพย์สิดีเกิดประกอบนะคะ จิตแพทย์ประจำสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบพระคุณสถานที่ในการถ่ายทำนะคะ กับสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ กลับมาเจอกับรายการเพื่อชีวิตและสุขภาพได้ใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ